ปาดวัวใหญ่ เพิ่นเปิดเท่าใดคือบักใหญ่นี่ฮึ
ถามเจ้าของมึงดูครับ
ใช่ล่ะ
ขาวขาว
ปื๊ดยาวอาลาดใหญ่คัก
ร้อยเก้าสิบพุ่นละงวดน่ะ
เนาะ สมาโพดให้พี่น้องปา
ที่สองเมียดไปจัก
ด ยาวอาลาดใหญ่เป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์สายใหญ่พี่น้องงัวทางนี้ใหญ่เลยเพิ่นขายกันเท่าใดบุนี่พี่น้องคุณเจ้าของเพิ่นผูกไว้ มีแต่ขนาดยักษ์พี่น้องนี่แม่ก็มีแต่ใหญ่ๆอ้วนๆบักใหญ่เลยพี่ อุ้ยใหญ่บาดแม่ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้คือกัน บักใหญ่เท่าใดคือครับ เพิ่นเปิดเท่าใดบักใหญ่พุ่น เจ็ดสิบเก้าพี่น้องโตบักใหญ่พอพันธุ์บักใหญ่พอขอกพอขายพอพันธุ์บักใหญ่สูงขนาดพี่น้องสูงท่วมหัวผมประมาณเจ็ดสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องงัวทางพี่เพิ่นพี่น้องเนาะอู้ยใหญ่ครับตัวนี้เท่าใดลูก ห้าสิบสองป้าดพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์เบิ่งตะนอกเพิ่นพี่น้อง สายสายดังสายสายใดคือมาโพดแท้ ลูกซี่ไว้นี่พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นป้าดพี่น้องพูดอะเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันธุ์สีดำปึ๊ดเลยพี่น้อง จัดสีจัดจานพี่น้องแข้งขาตนโตได้เบิดปลายเครื่องดำไข่ดำตะนอกสุดยอดพี่น้องหลังตรงเนาะเข้าตำราพอพันธุ์สุดยอดเลยเบิ่งกระบาล เบิ่งข้างขาแข้งขาคอสั่นพอพันธุ์คอสั่นนี่พี่น้องคอจะบ่ยาว แข้งขาดีเบิดพี่น้อง ห้าหมื่นกว่าเนาะ อุ้ยพี่น้องราคางัวอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมเพิ่นมาจากทางใดล่ะ ตะการโอ้จากตะการ ตะการบ้านงัวงาม บ้านหยังก็คือบ้านงัวงามบ้านใหม่อิหยังก็ล่ะ ไม่เจริญพี่น้องบ้านใหม่เจริญงัวงามแม่นงัวงามเบิดพี่น้องเพิ่นได้มามื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับผม